อยู่อะไร500อะไรเนี่ย575คน ขอความที่เธอใช้ ไกลๆจอเหรอ ไกลพอยัง ไกลไกลพอยัง โอเคไหม อย่างเงี้ย นี่ผมทำเพื่อทุกคนเลยนะ โอเคไหม โอเคไหมไกลๆประมาณนี้ ถ้าไกลขนาดนี้ผมอาจจะทั้งไม่อ่านและไม่ตอบไปนะมองไม่เห็น ตลกแล้วตลกแล้ว